สวัสดีครับพี่พี่แฟนเพจ Mirage นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพามาชมนะฮะงานติดตั้งในรถ Benz GLC นะครับ กับ Full System เต็มระบบเลยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันครับ นี่เลยครับคันนี้ติดตั้งแบบ Full System นะฮะ นี่ เป็นลำโพงตรงรุ่นนะฮะของรถเบนซ์นะฮะ GLC นะครับรุ่นนี้นะฮะแล้วก็เพิ่ม Power Amp เข้าไปเพื่อคุณภาพสูงสุด รวมถึงการ ติดตั้งหน้าจอ สิบ นิ้วระบบ Android นะฮะ ตัวนี้ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือลำโพง tweeter นะครับ นี่เลยฮะตัว สาม ดี นะฮะ เวลาสตาร์ทปุ๊บเนี่ยมันจะหมุนออกมานะครับ แล้วก็จะมีไฟ Ambient Light นะครับปรับเปลี่ยนสีได้นะฮะ อันนี้คือ full set นะครับ ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ถูกติดตั้งลงรถเบนซ์เยอะมากๆนะครับ กับลำโพงรุ่นนี้ confirm นะครับ เสียงดีแน่นอน แล้วก็ระบบต่างๆเนี่ยเป็นปลั๊กสำเร็จใส่เข้าช่องเดิมของตัวรถได้เลยนะฮะรวมถึงหน้าจอที่เป็นระบบ Android นะฮะ ครบแน่นอนคันนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะว่าประตูเดิมๆของตัวโรงงานเนี่ย เป็นแบบไหนมานะครับสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวไปชมกันครับ สังเกตดูนะฮะว่า รุ่นนี้นะฮะที่มากับทางโรงงานเนี่ยไม่ใช่ Burmester นะครับ ตรงนี้จะถูกใส่เป็นตัว สาม ดี นะฮะ tweeter เข้าไปเนี่ยจะสวยเลยนะฮะลงตัวนะครับแล้วก็ได้รายละเอียดของเสียงเนี่ยดีขึ้นแน่นอน ส่วนลำโพงตัวนี้นะครับ จะใส่เข้าช่องเดิมนะฮะของตัว รถเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะมีตะแกรงนะครับ สวยงามเลยนะฮะเหมือนติดออกจากศูนย์เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบหน้าจอเนี่ย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น สิบ นิ้ว Android จอใหญ่ เล่น Android ได้นะฮะแอปครบหมด เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วเราไปชมกันครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ในรถ Benz GLC แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกอย่างลงตัวสวยงามนะครับ ผมก็ครบครันนะฮะบวกกับได้หน้าจอใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ ระบบ Android นะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะพามาลองฟังเสียงบอกเลยว่าเบสดีมากๆ เพราะว่าคันนี้เนี่ยมี power amp ด้วยนะฮะแล้วก็เปลี่ยนลำโพงยกชุดเลยนะฮะของ Top Palace บอกเลยว่าเสียงดีมากนะครับดีแบบแตกต่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะบอกได้เลยว่าถ้าใครใช้รถรุ่นนี้นะ GLC แล้วอยากได้ระบบเสียงดีๆนะฮะแบบคันนี้นะครับ จัดได้เลยนะฮะบอกเลยว่าต้องจัดนะฮะเพราะว่าเสียงดีโคตรนะฮะเดี๋ยวลองฟังกันดีกว่าครับ
蝴蝶儿飞去，心影不再。凄情长夜谁来？是泪满载，是叹
สังเกตนะฮะเสียงรายละเอียดเครื่องเคาะต่างๆ รวมถึงตัวเบสนะฮะ ตัวของกลองต่างๆท่วงทำนองต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่า สุดยอดมากๆนะครับ รายละเอียดเนี่ยสุดเลยนะฮะแล้วก็เบสที่ให้นี่อย่างกับตีตู้มาเลยครับ ฟังนุ่มๆในรถนะฮะ
守得住这头苍那边关，人言回尘沧海，心酸难挨。
บอกได้เลยนะครับว่าคนใช้รถ จี แอล ซี เนี่ย ถ้าเปลี่ยนได้จัดได้เลยนะครับสำหรับรถที่ไม่ใช่ Burmester มาหรือรถที่เป็น Burmester มาแล้วอยากให้เสียงสุดยอดแบบนี้นะฮะต้องเปลี่ยนครับผมหรือว่าจะติด tweeter สาม ดี เนี่ยเพิ่มรายละเอียดเข้าไปก็ได้นะครับในกรณีที่ตัวรถเนี่ยเป็น Burmester มาแล้วก็สามารถที่จะเพิ่ม รายละเอียดของเสียงแหลมแล้วก็มิติในการฟังเข้าไปได้อีกครับ บอกเลยนะว่าสุดมากๆนะครับ
心也埋，盼春燕归来。
เนี่ยฮะก็ คร่าวๆนะครับบอกเลยว่าดีมากๆนะครับทุกเพลงเนี่ยจะให้รายละเอียดของท่วงทำนองออกมาได้ดีเลยนะฮะ เสียงเครื่องเคาะ เสียงกีตาร์ต่างๆเนี่ยหวานใสเลยครับ เนี่ยฮะ
不知道在那天边可会有尽头，只知道逝去光阴不会再回头。
แล้วข้อดีของลำโพงรุ่นนี้นะฮะคือไม่มีการตัดต่อสายตัวรถนะครับทุกอย่างเป็นซ็อกเก็ตเสียบเข้าช่องเดิมของตัวรถทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็หน้าจอเนี่ยยังสามารถใช้ระบบเดิมของเบนซ์ได้ครบหมดนะครับรวมถึงกล้องรอบคันที่ตัว จี แอล ซี มีมาให้แล้วนะครับแบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ใช้งานได้เลยนะครับแล้วข้อดีของจอตัวนี้ก็คือตัวจอตัวนี้เนี่ยครับ มันเป็นระบบ Android นะฮะถ้าใครเคยดูผมรีวิวไปหลายๆคลิปเนี่ย เห็นไหมฮะมันเป็น Android นะฮะก็มีแอปพลิเคชันนะครับให้เราได้เลือกใช้มากมายรวมถึงจะดาวน์โหลดแอปผ่าน Play Store ดู YouTube หรือว่าฟังเพลงผ่าน JOOX ก็เปิดผ่าน JOOX ก็ได้รวมถึงใช้งาน Google Map อยู่ในหน้าของ Android นะครับก็ยังใช้ระบบเดิมของกล้องถอยหรือกล้องรอบคันได้เหมือนเดิมนะฮะอันนี้เราก็รีวิวหลายรอบแล้วนะสำหรับจอตัวนี้อันนี้ผมจะมารีวิวในตัวของระบบเสียงอย่างเดียวนะฮะให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับนี่เลยแบบนี้นะฮะครบ full set แบบนี้นะครับจัดได้เลยนะฮะในรถ จี แอล ซี นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คันนี้ก็คือกล้องบันทึกนะฮะ Thinkware นะครับตัวกล้องบันทึก หน้าหลังนะครับที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากนะครับอ่า แบบนี้เลยนะฮะ ตัวเล็กกระทัดรัดติดซ่อนนะพอเข้าแล้วเนี่ยนั่งรถจริงๆตำแหน่งที่ผมนั่งเนี่ยฮะมันจะมองไม่เห็นตัวกล้องแล้วนะฮะมันจะบังไปเลยนะครับก็ถือว่าลงตัวนะครับคันนี้ครบครันนะครับนี่กลับมาระบบเดิมนะฮะใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับก็ วันนี้เนี่ยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับคุณลูกค้านะครับ หรือว่าท่านผู้ชมนะฮะที่สนใจครับอยากได้ระบบเจ๋งๆแบบนี้ใน Benz GLC ของคุณนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะฮะที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์บอกเลยว่าต้องจัดนะฮะทั้งจอใหญ่แล้วก็ระบบ Android แล้วก็รวมถึงระบบเสียงดีๆแบบนี้นะครับเรียนเชิญได้เลยนะฮะเบอร์โทรครับ ศูนย์สองครับ สามแปดสาม สี่ห้าห้าห้านะครับสำหรับวันนี้ผมคุณตั้มลาไปแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ